ส่องประวัติจุ๊บจิ๊บธนพร เตรียมตัวเป็นข้าราชการการเมืองป้ายแดง ทันทีที่มีการประกาศแต่งตั้งนางสาวธนพร ศรีวิราช ภริยาของ ธรมนัส พรมเผ่า รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในตำแหน่งข้าราชการการเมืองประจำสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เชื่อว่าหลายคนก็พากัน search Google ให้วุ่นว่าสาวคนนี้คือใครกัน ความจริงคือธนพรหรือจุ๊บจิ๊บไม่ใช่ใครหน้าใหม่ในแวดวงการเมืองและวงการนางงาม เพราะสาวคนนี้เป็นถึงนางสาวไทยปี 2559 พ่วงด้วยรางวัล Miss Popular Vote กับ Miss Mile โดยบนเวทีจุ๊บจิ๊บได้ตอบคำถามที่สร้างความประทับใจให้กับกรรมการและผู้ชม หลังถูกถามว่าระหว่างเงินกับความรักจะเลือกอะไร เธอก็ตอบว่าความรัก เพราะความรักคือความสุข เหมือนกับความรักที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมอบให้กับปวงชนชาวไทย หลังจากนั้นก็รับตำแหน่งใหม่ๆ เธอเปิดใจว่าคุณพ่อทำนาและเป็นที่ปรึกษาการเมืองท้องถิ่น ส่วนแม่ทำสวนยาง และตัวเองมีความฝันก็คืออยากเป็นหมอ นอกจากนี้ก่อนจะได้เป็นนางสาวไทยคนที่ 50 ของประเทศ จุ๊บจิ๊บยังเคยคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสทีนไทยแลนด์ 2012 มาแล้ว แต่ใช่ว่าจะเอาดีเรื่องความสวยความงามอย่างเดียว จุ๊บจิ๊บยังเรียนเก่งถึงขนาดจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาอีกด้วย เมื่อต้นปี 2561 ที่ผ่านมา มีภาพสื่อท้องถิ่นหลุดมาว่าจุ๊บจิ๊บเข้าพิธีหมั้นกับธรรมนัส ทั้งที่ภาพคู่ยังลงพื้นที่ด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ท่ามกลางความอิจฉาของหนุ่มหลายๆคน เพราะธรรมนัสนั้นมีอายุมากกว่าจุ๊บจิ๊บถึง 30 ปี โดยทั้งคู่ตกเป็นข่าวฮือฮาเมื่อปี 2562 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้เปิดทรัพย์สินทางสสปรากฏว่าธรรมนัสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแจ้งทรัพย์สินถึง 859 ล้านบาท ทรัพย์สินที่จุ๊บจิ๊บอยู่นั้นมี 63 ล้านบาท มงกุฎเพชร 12.35 กะรัต รางวัลที่ได้รับจากตำแหน่งนางสาวไทยมูลค่า 1.2 ล้านบาท รวมถึงกระเป๋าแบรนด์เนม 42 ใบ รถยนต์พอร์ชมูลค่า 8.9 ล้านบาท